วันนี้มีเกมมารีวิวอีกแล้วนะครับ เกมนี้ชื่อว่า The Walking Zombie สอง Shooter นะครับ ในเรื่องหลักๆก็ คือมันให้
If you need my help, just say a word.
เราผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้นะครับ
She's infected!
อันนี้พอเรากดเข้าเกมมามันก็ให้เราเล่นเลยนะ
But we need to save the child.
ฉันรู้แต่เราต้องช่วยเด็กไว้เพราะมันเป็นครั้งสุดท้ายของเธอ เด็กผู้ชายเราควรตั้งชื่อเขาว่าอะไรดี ตามสเต็ปครับ TANNAJA
And how is his mother?
แล้วแม่ของเธอเป็นยังไงบ้าง เธอดูไม่ค่อยดีเลย
She disappeared. Watch out!
เธอหายไประวัง วิ่ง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  พางลากวัวคมๆ
โอ้ยแม่เด็กเป็นซอมบี้
แม่เด็กเป็นซอมบี้ไปแล้วนะ
ดูก่อน
Move area เคลื่อนไหวด้านซ้าย
ไอเอ
ด้านขวาไว้เล็ง
ควบคุม
เกมนี้ดีอย่างนะ แค่เล็งก็พอไม่ต้องกดยิง กระจุยกระจาย ระเบิด นี่อะไรนะ
เก็บเด็กครับเก็บเด็ก
เก็บเด็กครับ เอาเด็กไปใส่บนรถตู้
เอาเด็กไปเอา
วาง
เก็บวิ่ง วิ่งกัน
Great Operative กำจัดซอมบี้ ให้ป้องกันตัวเองจากซอมบี้สิบห้าตัว
เกมนี้ไม่ต้องกดยิง ยิงให้
ยิงอย่างเดียวเลยเล่นง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ Birth of Hero วันเกิดของฮีโร่
ก็เจอไปฟันเด็ก
ทิป ยี่สิบปีต่อมา
ยี่สิบปีต่อมา
วูแลนด์
The young hero grew with
ดูแล
ฮีโร่ หนุ่มเติบโตไปกับ
wanderers who found their refuge in the woods.
ผู้คนที่เจอกันในป่า
ฮีโร่หนุ่ม
Frank.
แฟรงค์
Frank Shop Protecting Woodland
หน้าที่ป้องกัน ดูแล
They searched for equipment, food, and meds in the ruins of old cities.
พวกเขา ค้นหา อาหารและเครื่องใช้ในซากโบราณ
ฮี
Ida Healing People
หมอ ดูแลทุกคน
หมอล่ะ ใครวะขาด้วน
Members of the Woodlands avoided idle lifestyle.
สมาชิกวูดแลนด์ อะไรวะ
มีเรือตา
Elder.
เอลเดอร์ ลุงแก่ไปแล้ว
เบสที่
ยี่สิบปีเราเพิ่ม
อะไรวะ
They knew very well that staying means dying, or worse,
นี่แปลไม่ถูกนะ พวกเขารู้ดีอะไรทั้งอย่าง
not dying.
แย่ไก่
Rooster.
รู้ตัวไอ้
มีอาชีพ
ไก่
สองที
ใช่แล้วครับ นี่คือพระเอก
The Chosen One.
แต่วิ่งรัว กูรัว
โตไว ไก่ขันฝรั่งเลย
ไม่น่าโต ไม่น่าโตเลย
โตมาเป็นผู้ชายแมนๆ
ตื่นได้เรียนแล้วครับ
เอ็มเมื่อกี้เนี่ยใครมาอยู่เนี่ย
ดีเกี่ยวเด
สุขสันต์วันเกิดยี่สิบปีนะ
แต่ สุขสันต์วันเกิดยี่สิบปี
รู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึกยังไงบ้าง มันจะเป็นไปอะไรวะ ทุบรถมือ
คุณควรเริ่มออกเดินทางได้แล้วในตอนนี้ ไปที่แฟงเขาจะมอบอาวุธให้กับคุณ
ไปหาแฟน เขาจะมาบอกให้ โอ้ทุบรถ มันไปไหนวะไปแฟน
แฟรงค์แฟรงกิน
อืมมีตังซื้อของแล้ววะ เอ็มวันแกการ พวกจีจี โอ้ชุดเจียงแรง สนามยิงปืนนะ ผมไม่เอามือเปล่าไปต่อยซอมบี้หรอก พีคลิป พีคลิป บอง บอง ซื้อบอกมาเนี่ย มันเล็งยังไงนะ เอาเล็งแบบนี้ วูดแลนด์ครับ เป็นดวงตี แป้งแป้ง นมเลย เอ็ดคอมพลีท ตอนนี้คุณสามารถยิงได้แล้ว จึงมีอาชีพให้คุณ คุณสนใจไหม คลิกเป็นอาชีพที่โรงเรียน อะไรมาให้ไปซ่อมอะไรนะ ไม่ไปซ่อมอะไรที่คือทีมเรียน ลัคกี้บูเตอร์ กด double tap นะครับเพื่อ กดคลิกขวาลองเทีย เขาเรียกอะไรวะ double click เออ ระวังซอมบี้ ลองเรียนหัวไปดิ เรียบร้อยคืนเสร็จแล้ว นี่ double click เพื่อ เล็งอ่ะ ดูต่อไปไหมวะ โอเคไม่มีไป ไม่มีไป สองเฟสเอา
ฉันกำลังมาเพื่อแต่คุณว่างไหม Get to the destroy factory โรงงานเก่า and clean zombie ไปที่โรงงานนะครับ แล้วก็ กวาดล้างซอมบี้ ระเบิด พยายามยิงหัวนะครับ Destroy all zombie มากันไม่หยุดเลย เรียบร้อย กลับกัน สองแพ็คก่อน เราเราแพ็คอะไรบ้าง มันก็ โฆษณา มา
ตัวเอง เอาไปกี่แบบ ขวดน้ำ ชื่ออะไรอะ บอริส เป็นจิ๊กจอก If the audit thing I have left from parent How you do the อ่ะอะไรนะ ไปพาเลยนะไม่เป็นไร กลัวแล้ว กลัวแล้ว เออ อือหือ ว่าแต่เฮลเลย เดี๋ยวดูดู อ่ะให้ถ่ายรูปอ่ะ
Oh no, I was
โฆษณาอีกแล้ว นานจังวะ ไม่เล่นโว้ยกดออกไม่ได้ อ๋อกดออกไม่ได้ Picture of Boris White หารูปเมียไอดีบอริสนี่ บ้านเก่า ความรู้สึกว่ามันเป็น ไม่มีไอ้บอดี้แน่เลย ใจหมด ใช่ไหม เดี๋ยวต่อไป Easy เกิน โฆษณา เครื่องแต่งกายมันบวกบวกเกราะด้วย แชทแชทแชททิ้งไม่ทิ้ง บวกเอลเดอร์ครับ คุณยิงเป็นใช่ไหม
คุณยิงปืนเป็นแล้วใช่ไหม แต่ก่อนอื่นคุณต้องมีประสบการณ์ก่อน
You มีตัว
ฉันต้องการอาสาสมัครที่จะสำรวจ
เซ ไปสำรวจ ไปทำงาน
เราจะคุยกันอีกทีในตอนเย็น ตอนนี้ทุกคนเข้านอน โอเค
ก็คือการเรียน
ตอนเย็นมาถึงแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยว
Were you looking for me?
งานส่งยางแบด
คุณกำลังมองหาฉันใช่ไหม
Yeah, yeah. Sit down.
ใช่ใช่นั่งก่อน
อะไรนะร้อย
We have quite a serious problem.
เรามีปัญหาร้ายแรง
We ran out of supplies last week.
เราออกไปหา supply เมื่อ
หาอะไรเนี่ย
หนึ่งอาทิตย์ก่อน
What? We're doing great. Look at that goulash.
มันทำได้
อะไรเราทำได้ดีนะ
เออ
ดูนะหวานนั่นสิ
You don't want to know what it is made of,
คุณไม่ต้องรู้ว่ามันทำจาก
but I think we're all going to have a good sleep tomorrow.
อะไร เราจะไปกันพรุ่งนี้
เกิดอะไร
The winter's
ฝันดีนะ
เกิดอะไร
coming, and we need to prepare as best as possible.
หน้าหนาวจะมาแล้ว เราต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
น่าต้อง
So, I have to bring
มา
งั้น คุณจะไปบ้านเก่า
supplies from your old house or be eaten as punishment,
นะ คุณต้องการถูกกินใช่ไหม
right? Well, when I was discussing it with Frank, he proposed to eat you first.
เราคุยเรื่องนี้กับแฟรงค์เขาเสนอให้กินคุณคนแรก เลย
What a jerk. Is there someone else who would like to eat me?
มีอะไรงี่ เง่ากว่า นี้อีกไหม กินฉันเหรอ
Hard to say, but I heard Leela saying that you are as sweet as honey.
มันพูดยากนะแต่ฉันเคย ได้ยินว่า รสมันหวานเหมือนน้ำผึ้ง
แปลไม่ทัน
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ไปหาโหลดกันได้นะ
นี่ครับ
ใน Play Store
ข่าวข้าวประมาณนี้
เออก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ลองไปกินได้
กดแชร์กด subscribe นะครับ
ดีเหมือนกัน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม หาเกมมาเล่นแบบนี้ต่อไป
เบื่อเกมสไตล์ Battle Royale แล้ว
ก็ ขอจบการเล่นเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด กดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะหาเกมมาให้เล่นกันอีก สวัสดีครับ